น ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ซึ่งเราก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอช่วยฉันนั้นพลั้งพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและเพราะว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน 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 โอ้ เย้ ได้ยินนะเนี่ยได้ยินนะ